เอามาเลยเอาเอายกยกยก
เอาเอาเอา
คอยว่าเจ้าน่ะคนบน
งานดองครั้งแรกเนาะ
คอยว่าเจ้าคนบนอื่นบ่
บางนึงก็ไปกินกับอา
บ่ได้บ่ได้ว่าว่าเจ้า อันนั้นนี่นะ โอ้ยนี่นะฉัน
อาใหม่คือกันนะ
บ่บ่
มาแบบแบบอันนี้แล้วเราก็เขินเนาะก็ได้ไปนั่งกินน้ำเรา
มันมันบ่จักเด้
<laughs> น้องชายคนนี้ <laughs> ได้ไปนั่งกินก็แล้วเราก็เขินแน่เนาะเราก็มาแบบอันนี้คือกัน
บ้านโพญนางกะเต็กกี้นั่น
แห้งบ่ทันได้มีอิหยังกันว่าสิสาผู้บ่าวผู้สาวซื่อๆนะเนาะ
กันละเรื่องหลายดอก ว่าบ้านโพญนางคอยก็เรื่องหลายอยู่แต่ก่อนมันนี่มันบ่ได้ชูไปนะแต่ข้าว
ได้ไปนั่งนำเราได้ไปกินนำเราได้สองจอกอย่าง
กินน้ำพี่เราจอกจอกนะ
มาไทยนะโอ้ย
ฮะ
กินน้ำพี่เราจอกจอก
จักเบิดบ้านนั่น
สองสามดอกเนาะสอง
เข้ามา เขาฮู้บ้านนั่น
นั่งดีเนาะ
เข้ามาบ้านโพญนางน่ะ รู้จักอยู่บ่ หน้าเราอยู่นี่นะหน้าอยู่เจ็ดกิโล
แล้วงานนี้กับงานประบุญต่อเนาะ
โอ้ยก็สงสัยอยู่แล้ว
เออสงสัยอยู่เนาะ
ตั้งแม่นั่นแหละบ่ได้สงสัยแหละ
เออบ่ได้สงสัยแล้วตั้งแมนแล้วนะ
เสร็จเสร็จแล้วงานนี้กับงานตู้ก้อนต่อ
มันก็สิยังอยู่หลายงานอยู่หั่นติ
เดือนสองมุตี
เดือนสอง
เดือนสองหมดแล้วเนาะ
เพิ่นใกล้จะมาแต่บ้านเพิ่นพู้นแหล้วเนาะกำลังจะเมื่อบ้านในวันที่เท่าเริ่มเมื่อบ้านนะ
แล้วสิประมาณวันที่หนึ่งที่สองนี่แหละคันเมื่อ
บุญเชโนวันที่หนึ่งที่สองประบุญนั้นเมื่อบ้านนี่แหละ
อันนี้เมียคอย เมียใหม่เมียหาเก่านี่บ่ทันได้เฮ็ดงานซ้ำนี่
บุญอยู่เชโน
เดือนสองพุ่น
โอ้ยบ่อยู่
แต่ที่ว่าเฮ็ดเดือนนี้แหละมัน
อยู่พุ่นก็มีงานคือกัน
โลกันกับหลานนี่เลยยา
โอ้ยเห็นสวงเหือบ้านแห้งแน่
ยกแล้ว
งาน
ตีสองสาม
งานส่งเรืออยู่พุ่นนะ
เออ
ผู้ที่สิบสี่นี่
แห้งคนหลายเลย
ผู้นี้น่ะผู้ที่สิบสี่เลย เมืองมุน เออ บ้านมุนบ้านเมืองมุนโอ้ชัดชัด
โอ้ยเราใส่
งัวควายอ่ะไผ
เล่า
ไผเบิ่งอยู่พุ่นน่ะ
เล่าได้นี่นะ
ฮะ
งัวควายอ่ะ
คือว่าน้ำ
ว่าตัวอยู่เพื่อนนั่นผูกไว้
ผูกไว้ล่านี่
จักหน่อยก็มือเลย
เออจักก็สิได้เมื่อแล้วนี่ผูกควายเมียน่ะ
มันบ่หิวน้ำปั่นหยังตากผูกตากแดดแล้วบ่จัก
อยู่เฮิงบ่ได้มันอยากกินน้ำแล้วนี่มัน
เอาเขาเอาเขาห่มอยู่บ่ควายน่ะ
บ่แม่นมันเที่ยงแล้วบ่
บ่
บอลผู้ตู้ เอาเขาผูกห่มอยู่บ่ควายน่ะ ผูกไว้กลางแดดบ่
บ่อยู่ในผม
คันว่าอยู่กลางแดดมันบ่
บ่
ชาวว่าบ่ป่านนี้นะ
ควายดอกคนบ่ย่านมันตายดอกคนย่านแต่หมามันไป
บ่ได้ผูกอยู่โฮมแล้วอย่าแต่มาที่หมู่บ้านนี่เอามา
หมาเบาแล้วมาให้นี่ คนย่านหมาไปบัด
เอามาใส่เฮือนหน่อยไว้แล้วก็
คันหมาไป
หล่อก็ไว้หล่อ
เอาไปความเมียมันใครบ้าง
สิให้มามาตำได้มาตำมาคูมาหักมามี อ่ายายไปอ้าว
มีเพียง
ไปเก็บมาด้วย
ไปทางหลังเลย
ย้ายออกไปให้เขา โอ้ยไป ถึง ไปสั่นพวก เข้าไหม
มาละมา เอา เออมาลงมา เด้อ ให้มาค้ำมาคูนได้เฮ้ยมาค้ำ
มา
เฮือนคูนชานได้ให้มาได้
แม่
บ่แม่นสิมาให้มาทุกข์มายากได้ให้ชูหั่งชูมีชูกว้างชูพาน
จิตเป็นใจแล้วเห็นทางช้า ช้าเท่าแล้ว เออทางเพิ่นได้
เมื่อหมู่ได้หลุดให้ชูได้หลุด
เออ
เขาได้หยังให้ชูได้อันนั้นเออ
ละแล้วแต่เก่าเอาใจใหม่ได้ไปได้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ได้
นั่นแหละ มีแห้งสุขภาพเข้มแข็งมันยืนมันยืนเอ้า
ไปนาคอยยังแล้วลูกหาเงินหาครับ ฝากมาให้แม่ทางช้านี่แหละทีนี้แม่คือเก่าแล้ว มันต้องเบิ่งแม่ไว้ที่เบิ่ง แม่ก็เฒ่าเลย มีแล้วกับพากับเราแล้ว
มีแห้ง
ลุกยากแล้วก่อนเลย ยากเออยากแล้ว เออโว้ย จะเอาไปยังละเฒ่าเลย ลาโลกเลย
เจ้าบ่
นี่เฮ้ย ผัวเดียวเมียเดียวเด้อเป็นเพื่อนเป็นชาติได้ ต้องห่างนี่เป็นเดียว เห็นแต่เอาลูกเอาเมียเลยต่างได้เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจใหม่ได้เนาะเปลี่ยนจิตใหม่เอา เปลี่ยนจิตเก่าเอาใจใหม่
เดี๋ยวคุณแน่
มาเดินทางแล้วเลยแล้วเลย
ได้แล้ว
เฮ็ดชั่วเฮ็ด ชมเขาเท่าเลย
อย่าไปทางไหนอย่าไปทางไหนที่ไหน
เอาเลย
ว่าก็ได้สามสิบกว่า เนี่ยนี่ฮะก็ได้สิบสี่ ว่าว่าจะเอาเช้าหรือยัง ยังหกคน
ออกข่าว เพชรออกลายเห็นไหมลายเจ้าเห็นเลย เอาแม่นแท้
ให้พ่อใหญ่กอดนะเป็นเน็ตเสือเน็ตจะคอเสือเพิ่น เน็บใส่คอเสือแล้วพ่อใหญ่เออ
ม่วมกินรถม่วมกินรถ
เอาไว้
เอาแข็งงามๆเด้อ
ในงานนี่ก็งานลูกงานหลานเนาะเออให้มันแล้วตัวผู้ดีในงานนี้แล้วเฮ้ยยังก็ดีมือจบมืองามมือสันวันดีเออเพิ่นว่ามื้อนี้
ถุงมือเอ็มร้อยห้าสิบ
เข้ามาสู่งานมื้อนี้ล่ะมื้องามมื้องามยามดีล่ะมื้อนี้ล่ะเออ เออเอาเขาเจ้าหัวงอกมาตกตกกันอยู่ในนี้
ยืม
เป็นมือกล้องเลยก็เฮ้ยกระบาดที่ผูกแขนให้เขาเจ้า
อ๋อคุณอะบ่าวของไพ่ห้อยพี่น้องเอ้ย เป็นมือกล้องมือยังเลยได้เพิ่นได้ จับให้บ่าว
เป็นเป็น
ผูกแขนบ่
จับดีๆเด้อ
เป็นอาจารย์
งามเด้อ
นี่
ให้มั่นให้ยืนให้เป็น
เจ้าของคอนเด้อ ผัวเดียวเมียเดียว
กว้างให้กว้าง
ยืนเป็นผัวเดียวเมียเดียวแก้วเมียเดียว
ผัวเดียวเมียเดียว
หาเงินหาคำก็ให้ได้
ไหมไอ้บุญรุ่นเลย
ร่ำให้รวยเด้อเอา
ไปหนีไปเพิ่นนะ ไปหนีไปเพิ่น หนีหนีบใจ
มีเห็นเนาะประเพณีลาว
ไปหนีไปไปหนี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  เอาบ่าวคำไพ่บ่าวคำไพ่ใจเกินร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ใส่บ่ถูกบ่ติเอาคนบ่เคยใส่
แม่นว่า
คนบ่เคยเนาะ
คนไทย แต่ คนลาวคนไทยบ่คือกันได้ อันนี้คนลาวประเพณีลาว
คือว่า แต่เจ้ามามา
แม่
ตอนที่สอง
เจ้าพวกลูกตา เออ จะไม่แล้วนะคนลาวเออ
พยายามไม่ใส่เลย
ประเทศนอกไหม เห็นบอกเขาว่าว่าที่ เขาได้ล้านมันก็แต่งเอาเอาแล้วเอาไปขาย มันออกเขาเอาไปขาย ไปฮอด เขาแก่เลย
อันไหน
นอนเขาน่ะไปห้องนอนเขาเขาจะพักวันเขา โอ้จังหวัดจูไซ เอามา ไอ้พอประกันนะเลย
มาแม่มาใช่กัน
นี่นี่
มามาใช่มาชมพระพันนี่
นี่นี่นี่เจ้าเอาของผู้หญิง ผู้นี้เอาของผู้ชาย ลามผู้หญิง เอาของผู้ชายผู้ชายเอาของผู้หญิง เอาอันนี้ไปจังหวัดเจ้าเอาผู้เดียวเอาเอาเป็นคนนี่เออไปจังหวัดมันล้มเด้อ ล้มบ่ได้แล้วควายตัวนึงอยู่แล้วเลยเจ้า เออ เอาแล้วมาเอาโตอีก นี่ เอาเขากันมันเบิดแหละ
นี่ขายตัวเราไหม ไม่ให้กินแต่หลานเอากินมากิน
เฮ้ย จ่ายให้จ่ายเหรอ
มาพี่น้ำหวาน เอากินแล้ว เนี่ยมีเนี่ย
เอาไปโลดเอาไปโลด
ก็น้ำแข็งมากกันอีกไปทำของ เบาแขกเบาไฟไฟ
ในเรือนเขาอยู่แล้ว
ไปได้ไป ลุงดอน
หลานข่อยอันนี้ระบนมันคลองข่อยนอน
โอ้
ข่อยจังว่าตะกี้ว่าข่อยที่เฮ็ดเดือนนี่ล่ะ
เจ้าเจ้า
บ้านนี่ล่ะมันคลองหลานนี่ล่ะจังคิดว่าเฮ็ดมานี่หลานนั่นแล้วแล้วบัดนี้หลาน
บัดนี้แล้วสมบูรณ์เนาะงานของหลานชายนี่
เออคันข่อยกันต่อหน้าบัดนี้ข่อยบัดนี้หลานแล้วเลยนะบัดนี้
โอ้งานพ่อใหญ่ก้อนไวๆนี่เนาะงานพ่อใหญ่ก้อนเนาะ
ที่รอ ใครแน่
เดือนสองมื้อที่ตุ
เออเออเดือนสอง
เดือนสอง
โดยโดยอ๋อพ่อใหญ่บุญพ่อใหญ่น้อง เออ
มาแต่ว่านี่บ่เจ้านะ
มาหักไปเมื่อ
เมื่อแหละมาเช้านี้
เออมาเช้านี้
โอ้
มันเมียข่อยบ่ได้เมื่อ นะเรานอนพี่
โอ้ป้าบุญนอนพี่
พ่อใหญ่มาหาแต่หางัวถูกบ่แต่เด็กๆถูกบ่
ครับ
บ่ข่อยมาซอยแล้ว
เออ
กลับเมื่อนอนอยู่พุ่นเนาะไปห่วงทรัพย์สินทางพุ่นอีก มีแต่ป้าบุญโฮมเพิ่นนอนอยู่พี่
เออเออ แม่ใหญ่น่ะนอนพี่คืนนี่นะอันอาเพิ่นบ่ให้เมื่ออยู่น้ำเขาชนะข่อยก็บ่ให้เมื่อคือกันแหล้วของว่าฮีดอันเวียกในเฮือนนี่เด้มันแปลว่ามันคันสิเว้าแล้วมันกัดชุดกับข่อย
โดย
เออแต่งลูกแต่งหลานมาแล้วก็บ่ให้เขาเมื่ออยู่ในนี้
เจ้าเจ้าคือว่าไปแห่ไพ่แห่เคยมาบ่พ่อใหญ่มาแต่บ้านได้อะ
มาแต่บ้านนุ่นหัง
เออ
ไผอยู่พุ่น
โดย
เอามาเฮือน
โอ้ไพ่เอามาเฮือนเนาะ
เอาไผมาเฮือนได้บ่แม่นว่า
เพิ่นเอาจักปีแล้วจึงได้แต่งงานนี่
ฮะ
จักปีแล้วเอาจึงได้แต่งงานนี่พ่อเฒ่า
เอาปีกายนี่เดือนเดือนนี้แหละเอาก็ดี
ได้ปีหนึงเนาะ
เออแล้วก็มาแต่งเดือนนี้แหละ
อืมเอาลูกไผ่เอาลูกไผ่มาเลี้ยงยา
ขี่ขี่รถยังพ่อใหญ่ไปเอานะ
รถกระบะนี่แหละ
โอ้รถวิโก้สองคันเนาะ
สามได้
สามคันพุ่นน่ะ
สามคันคันหนึ่งจอดนอกได้พาขวัญออกมาเด้
เจ้าเจ้าเจ้ามีแต่รถใหญ่เนาะไปเอาเนาะ
บดเอ้ยบดน้องนี่แหล้ว
บ่เฉพาะแล้วบ่เล่แนมหาบ่เห็นพ่อใหญ่อยู่ทางไหนอยู่ทางไหนอยู่บ่
ไปพุ่นแล้วคอยก็ดีไปหับฮีดของเขาเด้
มายันบ่ถือมองเฮือนดองแน่มองไหนเด้ว่ะ
เออบอกเขาก็บอกแล้ว เขาโทรบอกคอยว่าทีมงานนั้นชุมนั้นมาแล้วได้มาแล้วก็ให้ท่าอยู่หันแล้วคอยว่า
โอ้
ท่าคอยอยู่หัน
เจ้าเจ้าเจ้า
คอยยังบ่ทันเมื่อฮอดกันนะนี่เลยละมาฮอดแล้วบัดนี้นะว่า
อ๋อพ่อใหญ่ลิ้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ๋อมื้อนี้มีงานเมาเกิดขึ้นแล้วมื้อนี้
แต่ว่างานนั้นของงานผู้ก้อนน้ำมันเองกัน
ฮะเห็นบ่
ของหลานนะ
เออ
งานของหลานกับซ้ำงานของประตูนะเพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าภาพใหญ่สุดขาดน้ำเพิ่นนี่
เมาจนคานเมื่อบ่ประตู <laughs> หรือว่าจังไดเนาะ
จังหวะแล้วอีตามมันนี่แหละ
เออค่อยค่อยกินเด้อพ่อใหญ่เด้ออย่าเมาเด้อเออ
ครับจำได้แล้วจำกินได้ฮะละ
อย่ามากินจากวัยรุ่นเนาะเออพ่อใหญ่
เป็นสองตัวหนึ่งหันตัวผู้คุณมุนล่าง
เจ้า
ตัวที่สองนั่นถ้าคือว่าเจ้าโบโบอยู่นะนะเขาว่าว่าอยู่อยู่บที่นี้ทำเอาถ้าเจ้าป้าแล้วเสียอีกตัวหนึ่งนี่นะ
เจ้าเจ้า
กับคำอีกบาทหนึ่งอีก
คนนั้นเอาไผ่มาเฮือนมันก็แพงแน่เนาะ
เออแพงอะไรว่าบ่ได้เลยผู้แพงผู้ถือได้เออคือข่อยนี่ข่อยเอาได้หลายเมียนี่ผู้ถือผู้ชิบล้านก็มีชิบล้านกีบนี่กับแม่เอาไอ้นั่นกับแม่ช่องโตหมูตัวหนึ่งเบิดเท่านั้น
มีแต่เอามาเฮือนเบิดเจ้าเนาะตุ
ฮะ
มีแต่เอามาเอามาเฮือนเบิดกูคนเนาะ
เออมาเฮือนเบิดข่อย
แม่น
มีอ่านชิบ
จักจักแม่แล้วบอกลูกหลานลูกจักแม่แล้ว
ยังเชียร์หลายแต่อีอันเมื่อเมื่อกินนี่เนี่ย
คนสุดท้ายเพิ่นว่าคนที่สิบสี่นี่
เชียร์ร้อยสี่สิบล้านคำบาทหนึ่งป้องโลดอันนี้
อ่าน
เดี๋ยวนี้เชียร์หลาย
ได้ชอง
เออ
ก็คุณไม่ได้ชอง
ยังได้ชอง
แน่นอนนะ
ฮอดเช้าแล้วอ่ะ
โอ้ยเอา
ป้าบุญมาได้ซองแล้ว ก็คือเบมยังไม่ได้นอนซ้ำว่ะ
อ๋อพ่อใหญ่เพิ่นลิ้นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ เพิ่นสิเฮ็ดให้ทีมงานเมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ่อทีมงานยังคอบ่แข็งเนาะ
เอาเอาเออป้าบุญเด้อ
ป๋า มามามาป้าบุญมา
เอานาน
มานั่งมาป้าบุญ เออ ป้าบุญเมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออป้าบุญเมาแล้วไป
เมาแล้วหน้าแดงเลย
คืนนี้บ่ได้อยู่นำกันเลยคืนนี้ข่อยเพิ่นเมื่อนอนพุ่นเมียบ่นอนไปมันบ่มันบ่ใกล้กันบ่ได้ได
เออ
มันผิดประเพณีเด้
เออ
เจ้ากินบ่
ลาน ลานไพ่กับลานซ้ายนี่ กลับมือเลงบ่นี่หรือว่า จังไดนี่
บ่จักหน่อยก็เมื่อแล้วปะงัวควายเด้
อืม
ไปใช้บ่ได้
บ่ว่าเพิ่นว่าลานนะนะ
โอ้ยหมดเขาต้องใส่มืออื่นพุ่นแหละเขาบ่ทันได้แล้วเวียกเด้สิส่งหันส่ง
มื้ออื่นบ่
มื้ออื่น
อืม
แปลว่า วิทย์คลำนะตะกี้ว่าสิกลับโลดแหละ
โอ
แต่ว่าวิทย์คลำจะก่อน
้ โอ้โดยโดยพ่อใหญ่แม่นแล้วแม่นความพ่อใหญ่แล้วพ่อใหญ่
ที่บ่ ธรรมดามันชามคืนหมดแล้ว
สามคืนพู้นแล้วเนาะ
อ๋อสามคืนพู้นเนาะ
ธรรมดามันนะเพราะว่า
สามคืนพู้นแล้วปกตินะ
เพิ่นกับข้าวเนาะ
เวียกกันแล้วหักเขาโทรมาขอแล้วอยู่พุ่นน่ะ
อ
ขออืยู่บ่อนเขาอยู่นั่นแต่ว่าขอจะก่อน
ม
อืม
เพราะว่า
ก็สิหมองไปหมองเขาหมองสองสาม
เวียกฮีตของมันชามมือเด้บัดนี้มันจะได้วิทย์คลำ
โดย ป้าบุญก็มานั่งอยู่นี่มดมือมดคืนเนาะ
แต่บ้านนี่ตอน
แต่เช้าวัดนี่บ่ได้นี่นะ
ตั้งแต่มายิบมายิบพักผ่อนพุ่นบ่
เออพอตู้เรามาเผาเหิน
อืม
ทางเจ้าเลยนอนอยู่พี่
นอนที่บ่ได้นอนพอดี
เปิดตู้ปุ๊บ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 เนาะ
เสียงเสียงเสียงจะเถิมเถิมสินอนจะได้ไดเนาะ
เออ
อืม
เป็นจังไดอันป้าบุญ
หึ
งานดองทางพี่กับทางบ้านเจ้า ต่างกันอยู่บ่
กัน
มักม่วนคือกันเนาะ
คือกันต่างแต่หี
หมู่ตื่มเชื่อมันเพิ่น
ฮะ
ต่างแต่หี
ต่างแต่ฮีต
ตามแต่หีดบ่
เออแต่ฮีตนี่หลายบ่
คือว่า คือคือได้ยิน
หมอนี่
เสือ
ป้าบุญ
แล้วข่อย
หลายสาดหลาย
เออ
ดอง
อยู่บ้านเฮามันบ่ได้
เออ
เออทางเจ้าบ้านเจ้ามีลาย
ดองว่าเจ้า
อืมบ้านเฮามันบ่มีเสือมีสาด
ไก่ตัวหนึ่งสองตัว
อันนี้นะเอื้อย
อืม อันนี้มันแบบมันมีเสือมีสาดแบบนี้เป็นนะ
น้องชายอัน อันเมียบักน้อย
อืม
ว้าข่อยเราบ่จักได้
บัดนี้ที่เฮามันบ่มีเสือมีอิหยังแบบเฮามีแต่ไก่แต่เป็ดเออไก่เคยอิหยังแล้วก็แล้วเลย
อันนี้เมีย บ้านใดเมีย คนนั้นนะ
อันนั้นมันมี
ดีแล้วแต่เดี๋ยวว่า ข่อยละว่า
เจ้าเบิ่งเสือที่เต็มรถ
เราอันนั้นหันเจ้าน่ะ
มาแต่บ้าน
มาได้
อืม
มาแต่ไผเต็มรถนะหาเสือน่ะ
นี่นะเห็นอยู่หมอนี่นะจะคือกันกับเจ้าจะคือ
เหียนกันเลย
เบิ่งเนี่ยนี่จะคือมวยใหม่
สาม
ร้านเคยในเฮือนนี่นะ จะไล่กัน
เอาเตี้ยเอาเตี้ย เอามาเลยเอาเอายกยกยก
ป้าบุญใจขึ้นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาเอาเอา
ข่อยละว่าเจ้าเนาะคนบนอื่นใด
งานดองครั้งแรกเนาะ
ข่อยว่าเจ้าคนบนอื่นบ่
บางนึงก็ไปกินกับอา
บ่ได้บ่ได้ว่าว่าเจ้า อันนั้นนี่นะ โอ้ยดีนะฉัน
อาใหม่คือกันนะ
บ่บ่
มาแบบแบบอันนี้แล้วเราก็เขินเนาะก็เลยไปนั่งกินน้ำเรา
มันมันบ่จักเด้
โอ้โดย
<laughs> น้องชายเพิ่นนี่ <laughs> ได้ไปนั่งกินกับเลาเลาก็เขินแหน่เนาะเราก็มาแบบอันนี้คือกัน
บ้านโพญนางก็เต็กกี้นั่น
แฮ่งบ่ทันได้มีอิหยังกันว่าซี้ซะผู้บ่าวผู้สาวซื่อๆนะเนาะ
กันละเริ่มหลายดอก ว่าบ้านโพญนางคอยก็ลืมหลายอยู่แต่ก่อนมันมีเงินบนที่ชูไปนะแต่ข้าว
ได้ไปนั่งนำเลานี่ก็ไปกินนำเลาได้สองจอกอย่าง
กินน้ำพี่เราจองจอกนะ
ไปขายยาโอ้ย
ฮะ
กินน้ำพี่เราจองจอก
จักเบิดบ้านนั่น
เอ้ยสองสามโลเนาะสองจอก
เข้ามานั่นก็ฮู้บ้านนั่น
นั่งนี่นั่ง
เข้ามาบ้านโพญนางน่ะ รู้จักอยู่บ่ หน้าเราอยู่นี่นะหน้าอยู่ติดกิโลเข้ามา
แล้วงานนี้กับงานประบุญต่อเนาะ
โอ้ยก็สงสัยอยู่แล้ว
เออสงสัยอยู่เนาะ
ตั้งแม่นั่นแหละบ่ได้สงสัยแหละ
เออบ่ได้สงสัยแล้วตั้งแม่นแล้วแหละ
เสร็จเสร็จแล้วงานนี้กับงานตู้ก้อนต่อ
มันก็สิยังอยู่หลายงานอยู่หั้นติ
เดือนสองมื้อติ
เดือนสอง
เดือนสองหมดแล้วเนาะ
เพิ่นใกล้จะมาแต่บ้านเพิ่นพู้นแหล้วเนาะกำลังจะเมือบ้านในวันที่เท่าเริ่มมาบ้านนะ
แล้วสิประมาณวันที่หนึ่งที่สองนี่แหละคันมื้อ
บุญเชโนวันที่หนึ่งที่สองประบุญเมื่อบ้านนี่แหละ
อันนี้เมียคอย เมียใหม่เมียหาเก่านี่บ่ทันได้เฮ็ดงานซั่น
บุญอยู่เชโน
เดือนสองพุ่น
โอ้ยบ่อยู่
แต่ที่ว่าเฮ็ดเดือนนี้แหละมันเกี่ยวกันกับ
อยู่พุ่นก็มีงานคือกัน
โอ้ยแฮ่งช่วงเฮือบาดนี้แฮ่งแน่
หลานนี่เลยยางยุ
งาน
ปีสองสาม
งานส่งเรืออยู่พุ่นน่ะ
เออ
ผู้ที่สิบสี่นี่
แฮ่งคนหลายไปเลย
ผู้นี้น่ะผู้ที่สิบสี่เลย บ้านไหนเลย เมืองมุน เออ บ้านมุนบ้านเมืองมุนโอ้ชันชัก
โอ้ยเราใส่
งัวควายน่ะไผ
เล่า
ไผเบิ่งอยู่พุ่นน่ะ
เล่าได้นี่นะ
ฮะ
งัวควายน่ะ
เทวนา
แล้วก็ไอ้เพื่อนน่ะผูกไว้
ผูกไว้ล่ะนี่
จักหน่อยก็มื้อ
เออจักก็สิได้เมื่อแล้วนี่ผูกควายเมียน่ะ
มันบ่หิวน้ำปั่นหยังตากผูกตากแดดแล้วบ่จัก
อยู่เฮิงบ่ได้มันอยากกินน้ำแล้วนี่มัน
เอาเขา เอาเขาห่มอยู่บ่ควายน่ะ
บ่แม่นมันเที่ยงแล้วบ่
บ่
บอนผู้ตู้ เอาเขาผูกห่มอยู่บ่ควายน่ะ ผูกไว้กลางแดดบ่
บ่อยู่ในผม
คันว่าอยู่กลางแดดมันบ่
บ่
ชาวว่าบ่ป่านนี้นะ
ควายดอกข้อยบ่ย้านมันตายดอกข้อยย้านแต่หมามันไปเดี๋ยวนี้
บ่ได้ผูกอยู่โฮมแล้วอยากแต่มาติมื้อวานนี่เอามา
หมาเบาแล้วมาให้นี่ ข้อยย้านหมาไปล่ะ
เอามาใส่เฮือนน้อยไว้แล้ว
คันหมาไปนี่